ตอนนี้นะครับประปาหมู่บ้านนะครับมันก็แห้งลงนะครับเพิ่ง ได้รับความเดือดร้อนนะครับเนื่องจากประชากรในหมู่บ้านเนี่ยมีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหลังคาเรือนนะครับประสบปัญหานะครับเรื่องน้ำอุปโภคและบริโภคนะครับ ซึ่งน้ำในประปาเนี่ยน้ำมันแห้งนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับถึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนจึงอยากให้ทั้งหน่วยงานราชการนะครับให้เข้ามาช่วยดูแล
ครับก็ได้รับรายงานจากผู้ใหญ่บ้านหมู่หกหนองกระทิงนะว่า สระน้ำของ บ้านหนองกระทิงซึ่งมาใช้ทำระบบประปาหมู่บ้านเนี่ยมันแห้งลง แต่นี้ผมก็เลยดูแล้วว่ามันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องการน้ำดื่มน้ำใช้นะก็เลยประสานกับทางทหารที่ศูนย์การทหารราบ ฝ่ายกิจการพลเรือนนะก็จะให้เอาน้ำมาสนับสนุน ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับแจ้งจากศูนย์การทหารราบว่ายินดีให้การสนับสนุนเรื่องรถบรรทุกน้ำนะในส่วน ระบบน้ำประปาเนี่ยก็ปีที่แล้วก็เกิดปัญหาที่บ้านหนองกระทิมเช่นกัน เราก็ได้ใช้รถสูบน้ำของปภเขตสี่ ที่อยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดนะก็เข้ามาทำการ ช่วยเหลือโดยใช้เครื่องสูบน้ำระยะไกลก็ไปลงที่สระน้ำก็จะได้น้ำ ประมาณสักค่อนสระซึ่งปีที่แล้วก็ใช้ได้ตลอดฤดูแล้ง ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ก็เพิ่งได้รายงานเป็นเอกสารจากผู้ใหญ่บ้านเมื่อเมื่อวานนี้นะวันนี้ก็มอบฝ่ายความมั่นคงให้ประสานงานเพื่อเตรียมการประชุม ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็พร้อมให้ความช่วยเหลือ